ได้ข่าวว่าทางน้องเองก็ได้เปิดใจบ่
โดย
อ๋อเปิดใจหาคนคุยบ่หรือว่าหาฮักแท้เลยเดี๋ยวนี้
โดย <laughs> หาคนคุยแหละถูกใจก็เอาเลยแหละ <laughs>
ถูกใจก็เอาเลยเนาะ
ใจก็เอาเลยเนาะ
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเอง ก็ยินดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้บ่าวสีลัดก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาหาทางสาวโสดคนหนึ่งเนาะ ซึ่งบ่าวสีลัดเองก็เพิ่งมามื้อนี้เป็นมื้อแรกว่าซั่นซะ โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเพิ่น บ่าวสีลัดเลย แวะมาเยี่ยมยามเนาะก็เลยมาถามไถ่ เรื่องชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นนี่แหละบ่าวสีลัดเองก็ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวผม บ่าวสีลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปอบรมหรือว่า สอบถามชื่อหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตเพิ่นประจำวันทุกมื้อนี้เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็ เข้าไปสอบถามโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว
พี่น้องตอนนี้กัน
บ่าวสีลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ
นี่ก็เข้า
มื้อนี้ก็
บ่าวศรีรัตน์บ่
บ่ได้มาคนเดียวเนาะก็มีทาง น้องพนำบ่าวศิลัดโดยสบายดีเนาะสบายดีทางงาน FC ทางบ่าวศิลัดเพิ่น
โดยสบายดีเนาะ เราก็สิเข้าไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะเพราะว่าเราก็ได้ยินข่าวๆ
โดยไปฟังกันเลย โดย
เปิดใจพี่น้องเลย
มื้อนี้ก็บ่ได้มาสองคนเนาะ
หลายคนมื้อนี้เนาะ
หลายคนอยู่ว่า
สบายด
โดยสบายด
ี
สบายดีี
อ๋อ
โดย
อันนี้
ช่องหยังเจ้าน่ะ
สาวบุญเปียงสาวลาวฝากหน่อยเด้อ
อ๋อมาถ่ายคลิปคือกันบ่
แม่นก็มากับเจ้าหั่นแหละเนาะ
อ๋อ
<laughs> มานำกันว่าซะ <laughs> ว่าไงก็อ้าวว่าไงมาเป็นทีมงานนำนี้เนาะ
โอ้เป็น
โอเคเนาะมื้อนี้ก็เนาะก็บ่ได้มากับบ่าวสีสองคนดอกก็มีทางช่องเพิ่นพี่เนาะ
สบายดีบ่าวศิรัตน์เนาะทาง
โดยสบายดี
FC บ่าวศิรัตน์สบายด
โดยสบายดีเพิ่นนี่มีชื่อช่องว่าจังไดเนาะ
ี โอ้ชื่อช่องบ่
โดย
บ่าวสีพอง Channel เด้อฝากติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่าว โดย
เนาะ
ฝากติดตามเพิ่นด้วยเนาะพี่น้องเด้อ
เลย
อันนี้เนาะทางงาน
มากันหลายคนอยู่
ผู้ใหญ่เฮาเนาะ
อ้าว โดยเจ้าสำบายดี
โดยสบายดี
อืม
นี่ทางสาวไลเพิ่นเนาะ
กำลังกินหมากอันนี้นะ
หมากยังอะนะ
จากบ้านเฮาเอิ้นหมากอินที่บ่
หมากอินทีบ่
แม่นค่ะแต่อยู่ไทยเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหมากหยังเนาะ
อ๋อเพิ่น
อ่า
บ่เคยได้ยินเพิ่นฮ้องเนาะว่าซั่นซะ
แม่นแต่กี้น่ะสาวไร่เคยกินอยู่ไทยว่าซั่น
โดย
สาวไร่เคยไปไทย
อยู่ไทย
เคยกินน่ะคนไทยเพิ่นว่าเอ้ากินเป็นบ่ว่าซั่นเนาะ
เพิ่นบ่เคยกินว่าซั่น
แม่นสาวไร่ก็ว่ากินเป็นเนาะเพิ่นก็เลยลองกินเบิ่งน้อยหนึงบ่
โดย น้อย
แต่รสชาติมันก็แซ่บเลย
เอารสชาติเป็นจั่งใดเนาะ
ก็รสชาติกินเนี่ยผู้ใดแบบมักกินมักกะเสกหรือว่ามักสตอเนาะก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
โดย คล้ายๆกันเนาะ
แม่นแซ่บเลย
อ๋อ
สาวไร่มาบ้านเฮาก็ยังกินคือเก่าแบบ
โดย
ปะบ่ได้ว่าซั่นซะรสชาติแบบแซ่บ
แซ่บว่าซั่น
<laughs> แม่น
เอาบอก FC ให้แหน่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นแหน่ว่าแนวใด
โอ้ย บอกหมากนี่นะ
โดย
การกินนี่บ่
หรือว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้หั้นนะ
โอ้กินได้ได้สาหร่ายกินสิเบิดหมากเนี่ยเดือนซ้อนนี่
แม่นเนาะ คันกินบ่ได้ก็คือสิบ่เห็นสไลด์ในมื้อนี้เนาะว่าซั่นซะ
แม่น ทำกินบ่ได้คือสเวนสาหร่ายในมื้อนี้แหละก็
<laughs>
นี่มากับแคบ
โอ้ใหญ่แท้เนาะ
หมากสิเป็นแบบนี้
คืองูเห่าเนาะเบิ่งอีกทีก็
โอ้เบิ่งคักเด้อ แซ่บเจ้าเลยนี่
<laughs> โอเคเนาะก็มาขอบใจทางสไลด์หลายๆเนาะโดยสบายดี
<laughs> โอ้ยหยอกกันพี่น้องเอ้ยโดยเจ้าสบายดี
ดี
สบายด
โดยสบายด
สีบายดีเนาะ
ี
ก่อน
คือเสียงเสียงนามเพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้เด้
โดยแม่นแหละ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตอ่านทางสาวเฮาเนาะแนะนำตัวให้หน่อยเนาะ
โดยชื่อขุดเนาะอายุ21ปี
ชื่อสาวขุดอายุ
ชื่อ
โดย
21ปี
โดย
อ๋อโดยผู้งามปานนี้มีอันแฟนแล้วบ่เนาะ
<laughs> ยัง <laughs>
ยังบ่ ว่าบ่เนาะบ่มีแท้บ่เนาะ
อืมแท้แหละ
อ๋อเพิ่นว่ายังบ่มีว่าซั่นซะ
โดย
เป็นใดเนาะอันคือว่าบ่มีเนาะเพิ่นนี่ เลือกลมบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้เลิก <laughs> แต่ว่าอันจักสิว่าจั่งใดเขาบ่มักแล้วว่าจึง
<laughs>
บ่มีไผเข้ามาแอ่นมาลมบ่
หรือว่าอันบ่าวโสดน่ะบ่ฮู้บ่ว่าเพิ่นโสดอยู่ตัวนี้ เป็นใดเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังน้ออยู่คุมื้อนี้
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง แต่ละมื้อก็ไปนาเลี้ยงงัวหั้นแหละ <laughs> โดย
ไปนาเลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงกับไผน้องัวน่ะ
ไปเลี้ยงกับแม่
อ๋อไปกับเฒ่าแม่เพิ่นเนาะ
โดย
งัวจักโตไปเลี้ยงแต่ละมื้อน่ะ
สี่โต
สี่โตบ่
โดย
คือมื้อนี้บ่ได้ไปบ่
อ๋อ
บ่มื้อนี้อันลงอันใส่บาตรเด้มื้อนี้วันพระ
อ๋อวันศีลเนาะวันพักมื้อนี้
โดย
อ๋อสมพอเพิ่นเนาะ
ลงใส่บาตรแล้วก็
แม่นๆวันโกนมื้อนี้
แม่ก็เลยว่าบ่เอาไปนาก็อย่ามื้อนี้ปะไว้อยู่เรือนมื้ออื่นจั่งเอาไปแบบนี้นะ
อ๋อก็เลยปล่อยอันเลี้ยงนำบ้านเนาะ
โดย
โดย จั่งใดเนาะได้ข่าวว่าทางน้องเองก็ได้เปิดใจบ่
โดย
อ๋อเปิดใจหาคนคุยบ่หรือว่าหารักแท้เลยเดี๋ยวนี้
โดย <laughs> หาคนคุยแหละถูกใจก็ เอาเลยหั้นแหละ
ถูกใจก็เอาเลยเนาะ
ใจก็เอาเลยเนาะ
แม่นแล้วเนาะคันสิว่าเปิดใจว่าซั้น
<laughs> โดย
เปิดมาดนแล้วบ่
ก็โดนแหละ
อ๋อโดย
แต่เปิดมานี่ยังบ่มีบ่ว่าหนุ่มโสดบ่เข้ามาโอ้ลมนะ
ก็มีอยู่
มีอยู่บ่
โดย
มีหลายบ่
ก็อันสิว่าก็มีอยู่แบบอันแบบมีทั้งช่อง YouTube หลายๆช่องหลายๆช่องที่เพิ่นเข้ามาแม่น
อ๋อมีหลายช่องบ่มาถ่ายทำ โดย
เพิ่นมาถ่ายก็มี FC ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ทักมาเล่นนำอยู่นี่
อ๋อ
เป็นใดน้อเพิ่นทักมาถูกอกถูกใจอยู่บ่
<laughs> ก็ยังบ่ทันได้ว่าถูกอกถูกใจแบบก็ยัง แบบว่าอันเวตอนนี้นะยังศึกษาดูใจกันอยู่ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆหั้นนะยัง
อ๋อ โดย
ทางน้องก็ยังบ่ฟ้าวตัดสินใจว่าเออคนนี้สิแม่นบ่หรือคนนั้นบ่แม่นบ่ก็ยังบ่ได้ว่า
โดย
แต่ก็ต้องศึกษาดูใจกันไปเบิ่งก่อน
ให้รู้นิสัยใจคอกันก่อนเนาะ
โดย
แม่น
โดย
เพิ่นก็ยังบ่รู้เราเราก็ยังบ่รู้เพิ่นคันว่าเพิ่นทักมาปั๊บแล้วสิตอบตกลงว่าเออแม่นคนนี้แหละก็ยังบ่แม่นหั้นนะ
บ่ได้เนาะเนาะ
อ๋อ
โดย ถือว่าทางน้องเพิ่นเองก็ตัดสินใจได้ถูกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่สะดวน สรุปซะว่าซั่นซะ
บ่ด่วนสรุปเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
แม่น
อืม
ก็ให้เบิ่งศึกษาใจกันไปก่อน
โดย
ส่วนหลายที่ทักทายเข้ามาหนุ่มทางใดเนาะ
ทางไทย
ฝั่งไทยบ่
โดยบางก็มีอยู่แบบว่า
อ๋อ
หนุ่มฝั่งไทยแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางอังกฤษบ่
ทางต่างประเทศพู้นเนาะว่าซั่นซะ
โอ
แม่น้
ต่างประเทศ
ทางอัน ทางเกาหลีก็มีเพิ่นอันที่เป็นคนไทยแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นนะเพิ่นก็ทักมาหลิ้นนำอยู่
โอ้ โดยโดยโดย โดยโดย เป็นไดน้อแบบ ทักเข้ามาก็เพิ่นโอ้ลมเว้าจาดีนำอยู่บ่
โดยก็ดีอยู่
อ๋อมีบ่แบบพวกแบบว่า ทักทายเข้ามาแบบ คล้ายๆแบบพวกโรคจิตหั้นนะ
ก็สิว่ามีก็คือบ่มีบ่มีก็คือมีหั้นนะ
เอาว่าง่ายก็เป็นตามคนเนาะว่าซั่นซะ
แม่น
โดยโดยโดยก็มีบ่หลายส่วนหลายก็
แม่น
สิมีแต่คนดีๆเนาะเข้ามา
โดยเพิ่นก็ถามอยู่เฮ็ดหยังอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ประมาณนี้เพิ่นทักมา
อ๋อ
เพิ่นก็มีแต่บอกว่าเออเพิ่นแชตมาก็เพิ่นก็มีแต่บอกว่าอ้ายติดตามมาจากช่อง YouTube เด้อแบบนี้นะ
โดยโดย FC จากช่อง YouTube ว่าซั่นซะ
แม่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ประมาณนี้เพิ่นก็ถามเฮ็ดหยังอยู่อาบน้ำแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่
อ่า
อ๋อเด้แต่วันนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดยกินแล้ว
อ๋อ ได้หยังกิน
ได้ปิ้งปลา
อ๋อกินปลา
ปิ้งปลาได้มาจากทางใดเนาะปิ้งปลานี่
โดย อันพี่น้องเอามาฝาก
อ๋อ
อ๋อ ย้านว่าหั้นชาวพุทธเราไปหาเองซั้นดอก
<laughs> น้องบ่เคยไปหาปลาจักเทื่อ
บ่เคยบ่
บ่เคยเนาะ
<laughs> โดย
อืม
ข้าวในนาเกี่ยวแล้วบ่
ยังอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพ่อเพิ่นว่าสิได้เกี่ยวคันแบบฝนฟ้าอากาศเราเป็นใจหั้นนะคันฝนบ่
ยังอยู่
โดยโดย
ตกก็สิได้เกี่ยวคันฝนตกก็ต้องได้หยุดไปอีก
อ๋อ โดย
ฝนตกก็เกี่ยวบ่ได้เนาะบ่คืออั่นยามดำซะว่าซั่นซะ
<laughs> โดย
ๆอืม
โดย
อยากได้บ่หนุ่มมาเกี่ยวข้าวช่วยนี่
<laughs> อยากได้หั้นแหละ
อืมทางใด <laughs> FC ทางวศิรัตน์เนาะมา
ก็ฝากทาง FC เพิ่นเนาะมาเกี่ยวข้าวอั่นช่วยทางชาวพุทธเพิ่น
<laughs> โดย
โดยโดย เพิ่นก็หั้นล่ะสิต้มเป็ดสู่กินอยู่ดอกเพิ่นว่า
<laughs> บ่ต้องเป็นห่วงเป็ดอีแม่หลายอยู่
ฮ้านโอ้ย
เป็ดเพิ่นหลายเด้เนาะ
ซั้นก็คือสิบ่ถึงทาง FC ดอกซั้นนะ
<laughs>
<laughs> หยอกๆเนาะหยอกทางน้องเพิ่น น้องเพิ่นก็อารมณ์ดีเนาะยิ้มงามหัวม่วนว่าซั้นซะ
โดย
โดยครับผม หลายๆคนเนาะสิจับจองทางน้องเพิ่นอยู่ตอนนี้ก็ได้
สมมุติว่า น้องนี่รับอันอายุ แบบว่าอายุ
อายุจักปีหาจักปี
โดย จักปีหาจักปีนะ
อายุ 25ปีหา50 สรุปแล้วก็คือ 50ปีลงมาหา 25
อ๋อ โดย
โดยโดย
ก็คือรับหนุ่ม เข้ามาจีบได้นี่ก็50ลงมาเนาะ
โดย
อ๋อโดย
แล้วส่วนหลายที่เข้ามานี่อายุจักปีเนาะ
ก็50ก็มี40ปลาย30แต่30ปลายน่ะบ่หลายมีแต่ประมาณ40ปลายหรือ50 50ปลายก็มีอยู่เพิ่นก็มีแต่บอกว่าถึงขั้นสิว่าแบบบ่ได้เป็นแฟนแต่ก็เป็นฮักเป็นแฟนเป็นฮักเป็นแพงไปหามาแว่แบบนี้ก็ได้แบบ
อ๋อ
อ๋อโดยโดย
เราบ่รังเกียจหั้นนะ
โดย ฮักแพงเนาะว่าซั้นเนาะ
แม่น
นับถือฮักแพงกันเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดย
และ ทางน้องเองก็
เสียงเป็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ว่าซั่นเองก็ตกใจว่าเสียงอิหยังเนาะ
<laughs>
ท้ายก็เสียงเป็ดว่าซั้นหั้นนะ
โดย
เป็ดในเรือนนี่บ่เป็ดนี่กะ
แม่น
อ๋อโดยโดย
เป็ดอยู่ในเรือนนี่แหละ อันก็บ่หลายดอกประมาณ 10 ปลายโต
แต่อัน ครอบครัว
แต่มันมีแต่อันโตใหญ่เดะมันคือหลาย
อ๋อ แล้วทางเรือนชาวพุทธนี่มีอยู่จักคนเนาะภายในเรือนนี่
ตอนนี้นะอยู่กันอยู่สี่คน
สี่คนบ่
สี่คน
โดย
แล้วทางชาวพุทธนี่เป็นลูกคนที่เท่าใดเนาะ
อ๋อ
แต่ก่อนนะอันมีอ้ายเอื้อยน้องนำกันน่ะสี่คนบัดนี้แหละอ้ายคนหนึ่งน่ะเสีย
โดย
อ๋
อ๋อ
เสียแล้วตอนนี้ก็ยังเหลือสามคนมีอ้ายคนหนึ่งแล้วก็
อ
โดยโดย
มีน้องแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่ง
อ๋อคือเจ้าเป็นคนผู้กลางเนาะ
แม
โดย่
น
อ๋อ
ก็มีแบบอยู่ในเรือนก็ มีแต่อันสรุปแล้วก็คือแบบเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในเรือนหั้นนะ
อ๋อ
ผู้หญิงคนเดียวบ่
เอาผู้อ้ายผู้หนึ่งเด้
อ้ายผู้หนึ่งเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นแล้วก็ยังแต่น้องแล้วก็น้องของน้องอีกคนหนึ่งน้องก็ยังน้อยอยู่
อ๋อ อ๋อ
โดยโดย
โดยโดยโดยคือน้องไปเรียนบ่
บ่
ไปทางใด
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
อ๋อวันเสาร์
<laughs>
<laughs> หลงๆลืมๆเนาะ
<laughs> มื้อนี้วันเสาร์เนาะน้องเพิ่นไปพักเรียน
แม่น
เนาะ
ว่าซั้นซะ
แม่นเพิ่นไปหลิ้น
โดยโดย
ก็คือบ่เห็นน้องเพิ่นซิดอกเนาะไปบ่ซิ
อยู่ในเรือนบ่หรือไปหลิ้นไปหลิ้น
ไปหลิ้นบ่
อ๋อ
แล้วล่ะวะ
ตามประสาของเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็ได้
แม่น
แล้ว ทางน้องเพิ่นนี่ คิดสิไปหาเงินอยู่บ่หรือว่าแนวใด
โดยก็อยากไปอยู่วางแผนว่าแล้วข้าว
อ๋อแล้วเกี่ยวข้าวแล้วสิไปหาเงิน
โดย
ไปทางอันฝั่งไทยพู้นบ่
โดย
อ๋อแล้วเคยไปจักเทื่อแหละ
บ่เคยไปจักเทื่อ <laughs> แม่น
บ่เคยบ่ อ๋อก็เลย
แต่ก็ สิอั่นไปลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
อ๋ออยากไปเปิดหูเปิดตาเบิ่งเนาะ
อ๋อ ว่าประเทศเพิ่นกับประเทศเราสิคือกันบ่เนาะ
แม่นการ
แม่นเนาะ
โดยโดย
อันเป็นอยู่ของเพิ่นกับการเป็นอยู่ของทางเรามันสิคือกันบ่หรือเป็นจั่งใดหั้นนะ
อ๋อโดยโดย
โดยโดย
ก็ไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเป็นแนวใด
แม่นแม่น
ก็มาเบิ่งก็แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู้นแหล้วเนาะ
โดย
อ่า
พาสปอร์ตได้เฮ็ดแล้วบ่นี่
ยัง
ยังอยู่
โดย ก็คันว่าสิเฮ็ดก็แล้วข้าวก็คือสิเฮ็ดพาสปอร์ตด่วนเอา
อ๋อ อ๋อ ราคาเท่าใดพาสปอร์ต <laughs> พาสปอร์ตด่วนเดี๋ยวนี้นะ
6,500
เฮ็
6,500
ดด่วนน่ะบ่
ด่วนด่วนก็อัน 6,500น่ะ3อาทิตย์
อ๋อคือเฮ็ดด่วนเนาะ
3 อาทิตย์
คัน8,500แหละ2อาทิตย์
อ๋อ
อ๋อ โดย
ได้ไวแต่ว่าแพงเนาะ
แพงเนาะ
แม่น
ได้ช้าแต่ก็ถูก แล้วแต่คนเนาะฟ้าวหรือว่าบ่ฟ้าวก็แล้วแต่เนาะ
แม่น แม่นไผฟ้าวหลายก็เฮ็ดโตแพงไผแบบบ่ฟ้าวปานใดก็คือเฮ็ดโตถูก
อ๋อ เฮ็ด
โดย
ถ้าเฮ็ดอันธรรมดามันสิบ่เป็น
ธรรมดาก็
เดือนสองเดือนพู้นบ่
ธรรมดานี่ราคาอยู่ใน 3,500 หรือ 4,000
โอ
แต่ว่ามันก็บ่รู้กำหนดแหละ
้
จนเท่ามันออกพู้นแหละ
แม่น ถ้าเพิ่นว่าออกพู้นเนาะ
แม่นแต่ที่ว่าแบบว่า6,500บ่หรือ8,500เพิ่นแบบลัดคิวหั้นแหละวะ
อ๋อ
บ่รู้นำเพิ่นแบบทางน้องก็ได้สอบถามนำหมู่หั้นนะ
โดย
อ๋อ
แบบเอื้อยของหมู่หั้นเพิ่นได้รับแล่นพาสปอร์ตก็เลยถามเพิ่นว่า
โดยโดย
1,600 1,500แหละ 3 ทิศเพิ่นว่าคัน8,500แหละ 2 ทิศประมาณนี้
อ๋อแล้วแต่เนาะเราสิเอาแบบ
อืม
แม่นแม่น
ใดว่าซั้นซะ แล้ว ทางลูกสาวกลางให้เนาะ ค่าดองเท่าใดเด้หนุ่มโสดฝากมาถามว่าซั้นนะ
<laughs> ก็สิว่าจั่งใดก็ยังบ่รู้อะแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะเรายังตัดสินใจบ่ได้หั้นเดะ
อ๋อ
โดยโดยโดย
แม่นๆต้องผู้ใหญ่เพิ่นลมกันเนาะ
แม่น
โดยๆ
ส่วนหลายเนาะส่วนหลายบ่าวโสดเนาะอยากรู้ว่าซั้นซะ
<laughs> ก็มีหลายๆคนก็ว่าอยู่โอ้ยสาวผู้งามค่าดองคือสิแพงสู้ค่าดองบ่ได้ดอกประมาณนี้เดะ
อืม
อยากให้อธิบายให้เลยเนาะว่า
แม่น
แม่นเพิ่นก็มีแบบช่อง YouTube หลายๆช่องที่มาสัมภาษณ์น้องแล้วเนาะเพิ่นก็แชตมาเพิ่นก็ว่าโอ้ย
อืม
บ่กล้าแชตบ่กล้าคุยนำเด้น้องก็ถามเป็นหยังคือบ่กล้าคุยโอ้ยสาวผู้งามค่าดองคือสิแพงเนาะสู้ค่าดองบ่ได้
โอ้ย
<laughs> ว่านี้
อาส่วนหลายเขาแชตมาในนั้นเนาะ
แม่นเพิ่น
ก็บ่ให้คิดไปเองเด้อว่าซั้นก็เนาะ
อ๋อ
แม่น
โดยๆ
ฝากถึงFC เพิ่นนี่แหละ
ๆแม่น
บ่คิดเอง
ทางน้องเพิ่นก็อธิบายให้เด้เนาะอ๋อก็บ่แม่นความจริงแนวนั้นเลย
โดยโดยก็ ให้ทักเข้ามาถามไถ่ก่อนว่าซั้นซะ
แม่นถ้าเขามาหลิ้นมาโฮถึงสิบ่ได้เป็นชู้เป็นแฟนแต่ก็มาหลิ้นมาโฮเป็นรัก
พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นแพงก็ได้
แม่น
โดยโดยโดย
นะ
มารู้จักมา
เป็นหมู่เป็นคู่ก็ได้เนาะคัน
กันเนาะ
แม
ว่ารุ่นเดียวกั่นก็ได้
นแม่น
คันว่ารุ่นอ้ายก็อ้ายรักน้องรักก็ว่ากันไป
แม่น
โดยโดย
คือทางน้องนี่วางแผนไว้ว่าอยากไปเฮ็ดเวียกงานหยังอยู่ไทย
ก็ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
แต่ว่ายังบ่รู้พ่อก็บอกว่าแล้วเขาก่อนจั่งแบบถามพี่น้องหั้นนะที่เพิ่นไปอยู่ก่อนน่ะให้เพิ่นหางานให้แบบนี้หั้นนะ
อ๋อ โดยๆๆ
แบบพี่น้องเพิ่นก็แล้วข้าวเพิ่นก็สิไปคือกัน แต่ก็แล้วข้าวก่อนจั่งแบบถามเพิ่นอีกเทื่อหั้นนะ
โดยโดยโดย
อ๋อ
ก็ยังบ่รู้เนาะว่าสิเป็นแนวใดก็โดยโดย
โดย
แล้ว ว่าง่ายๆก็เนาะ ออกพรรษาก็ใกล้เข้ามาแล้วบุญช่วงเรือกะ
แม่น ใกล้เข้ามาแล้ว <laughs>
ใกล้เข้ามาอีกแล้วเนาะ ทางน้องเพิ่นนี่ก็
อืม
มีแล้วบ่เนาะคู่จับจองพาไปเที่ยวนี่
ยังบ่มีกำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่บ่ <laughs>
<laughs>
ว่าแล้วก็อยากมีพู้นแหล้วเนาะเพิ่นก็เนาะ
โดยในใจแท้ก็อยากมีพู้นแหละแต่ก็คือสิบ่มี <laughs> แต่ก็ต้องลุ้นกันไปแหละสิมีหรือบ่มีหรือว่าสิลอยกระทงคนเดียวคือเก่าบ่
โอ้ เลยคนเดียวนั่นแหละสิเป็น
<laughs> เออ <chuckles> กระทงบ่ได้หนักบ่
กระทงลงทางแหล้วเนาะจั่งนั้น <laughs>
อืมขอโทษบ่ได้หนักเนาะ
<laughs>
อืม
อืม
ฟ้าวเด้อผู้ใดเนาะผู้ใดที่บ่มีคู่ก็ได้ ทางสาวขุดน่ะก็ยังว่างอยู่เด้อ
โดย
บ่ว่าแต่อันลอยกระทงเด้บ่สิรัดเด้
เออ
แม่นหยังน้อ
ลมหนาวก็สิเข้ามาได้เด้
ลมหนาวก็สิเข้ามาเนาะนะ <laughs> อยากมีหมอนข้างเนาะว่าแล้วก็ได้
<laughs> เนาะ แม่น
<chuckles>
ว่าง่ายๆก็
อยากได้ผ้าห่มกาคนบ่
โอมคาคนนั่นแหละ <laughs>
อ่าผ้าห่มกาคนเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนาะน้องเพิ่นก็อารมณ์ดีว่าซั่นซะ ว่า เว้าม่วนหัวยิ้มงามเนาะเพิ่นก็เนาะ
โดยเราก็มาครั้งแรกเนาะเห็นน้องเพิ่นก็อ๋อผู้จบผู้งามอีหลีพี่น้อง
โดย แม่นแหละ ผู้จบผู้งามก็ ง่ายๆก็ยังบ่อยากเชื่อเนาะว่าเพิ่นน่ะยังโสดอยู่ว่าซั่น
แม่นมื้อหน้า
บ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละ <laughs>
<laughs> มีแต่ว่ารอลุ้นกันต่อไปเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดย
โดย
รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง น้องเพิ่นเนาะ
เราก็ได้โอ้ลมกันมากับน้องเพิ่นนี่ก็โดนพอสมควรแล้วเนาะบ่สิรัดเราก็
โดยแม่นแหละโดยทาง
สิได้ขอตัวลาน้องเพิ่น
ขอตัวลาทางน้องเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
โดย โดย
เทื่อน้องเพิ่น อยากไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเด้เนาะบรรยากาศก็ยามแลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เห็นเนาะก่อนจบคลิปเนี่ยน้อง
โดย
อยากฝากหยังถึงหนุ่มๆเพิ่นอยู่บ่
อันแบบว่า อันคันสิฝากก็แบบว่า อันคันเวลาคนที่เข้ามาเนาะ เข้ามาทักลิ้นหรือว่าทักจีบบ่นู่นนี่นั่นก็ต้องแบบว่า
โดย
ต้องเข้าใจหั้นนะ แบบว่าเวลาเราว่างบ่หรือเราบ่ว่างแบบน้องบ่มักแบบคนที่จู้จี้จุกจิก
โดย
บ่มัก
อ๋อ
โดย
คนที่แบบ เราเว้าแล้ว อันแบบสมมุติว่าหนึ่งแบบว่าน้องว่าน้องบ่ว่างเด้อแบบนี้หั้นนะน้องคาเวียกอยู่แบบนี้แต่ก็บ่ให้แบบจู้จี้จุกจิกเกินไปหั้นนะ
อ๋อโดย
ว่างก็คือว่างเนาะบ่ว่างก็คือบ่ว่างว่าซั่นซะ
แม่นแบบ ลมกันแบบนิสัยผู้ใหญ่หั้นนะ
โดยโดย
อ๋อโดย
แบบมีเวลาจั่งลม คันบ่มีเวลาก็คือบ่ลม คันซั้นก็แบบคันเพิ่นทางเพิ่นมีเวลาทางน้องบ่มีเวลาก็เพิ่นก็ อันทักมาค้างไว้ก็ได้ แบบ
โดย
โดย
คันน้องมีเวลาน้องก็ตอบหั้นนะ ประมาณนี้
แล้วทางน้องเพิ่นนี่
ดินเฟซดิน LINE อยู่บ่
โดยลิ้นอยู่
ก็ อัน พร้อมแจกออกสาธารณะอยู่บ่
โดย
อ๋อเดี๋ยวเราก็สิถ่ายรูปไว้เนาะ
โดยเดี๋ยว
เทื่อ FC อันอยากได้ทางเฟซหรือว่าทาง LINE น้องเพิ่นก็
ติดต่อได้ว่าซั่นซะ
ติดต่อมาทางอันช่องได้เนาะเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่ะเว้าหลายก็อย่าห่างพี่น้องเอ้ย
เนาะแฮ่งเว้าแฮ่งยาวว่าซั่นซะ
แฮ่งเว้าแฮ่งยาวเนาะ <laughs> พอ
<laughs> พ้อคนงามแหน่บ่ได้ทางนั้น
โดยโดยโดย
<laughs> มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้
สบาย
ก็สิขอลาทางน้องเพิ่นเนาะโดย
เนาะ
โดย
สบายด
สบายด
โดย สีบายดีี
โดย อ่ะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่ง บ่าวชัดเองก็ได้เข้าไปอบรมหรือว่าสอบถาม ทางสาวโสดเราแล้ว เพิ่นเองก็ เปิดใจว่าซั่นซะบ่าวศิลัดก็มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรก ก็เข้าไปถามไถ่เรื่องราวของน้องเพิ่นนั่นแหละซึ่งน้องเพิ่นเองก็ได้บอกกล่าวทางบ่าวศิลัดมาแล้วนั่นเองซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สิรับรู้พร้อมๆกันนั่นแหละถ้าผู้ใดแบบเข้ามาชมคลิปเนาะ ก็อย่าลืมเนาะทางผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้บ่าวศิลัดแหน่เด้อ เพื่อที่ว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวศิลัดเฮ็ดคลิปถัดต่อไปเนาะ ก็ แบบว่าหาสาวโสดให้หนุ่มโสดว่าซั่นซะ บ่าวศิลัดเองก็เป็นสะพานแห่งความรักติดต่อ สาวคู่บ่าวว่าซั่นซะเนาะมื้อนี้ก็บ่าวศิลัดก็ สิขอลาพ่อแม่พี่น้องกลับก่อนว่าซั่นซะ โดยอันนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี